อืม
อืมสวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะเซียนน้อยหลัก
สวัสดีครับ
พอเซียนน้อยหลัก
สิบ
อ่า
สิบเนาะ
ค่ะ
เอาหลังจากหลายๆงวดเนาะ
หลายงวดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาก็ถือกอยู่ แต่ว่าหมู่เฮาบ่ได้มาเข้ามาหาเราเนาะ
มีตาผู้อื่นมาทาย
บางงวดบางหันงวดที่ผ่านมาเนี่ยเฮาเข้ามาเนาะเฮานี่หมายถึง
นี่ละนี่ละ
หมายถึงเจอุ
ป้าออ
อืม เจอุพาเฮ็งเหอรวยไม่เลิกเก่าเนาะค่ะ เปลี่ยนชื่อแล้ว แล้วก็มากับนี่แหละ
ป้าออนำโชคค่ะ
โอ้ค่ะ
บ่ได้เข้ามาทายมิตรบุญพารวยมาทายเนาะค่ะ
บอกกับทีมงานเดียวกันละเพิ่นก็มาอยู่แต่ว่าเฮาน่ะบ่ได้มา
ทีมงานเดียวกันค่ะ เฮาบ่ได้มา
แต่โดนโดนผุนเขาจังหยังนี่ถือก
เออ
ปวดเว้ายาว
เอาเนาะบาดที่นี่ก็ได้โอกาสมาเนาะเพราะว่ามาหา
ผ่านมาก็เลยมาหา
บอดีตั้งใจมามาหาปู่สมโพธิอยู่
นั่นล่ะ
สำนัก
ก็แม่นพอดี
โอ้บ่แม่นสำนักที่พักสงฆ์
เออ
สมานร่วมใจ
เออ
จ้ะ
แล้วก็ไปหาน้องนัดสัมผัสผี
จ้ะ
พอดีผ่านบ้านเพิ่น
บ้านเซียนน้อยหลักสิบเนาะค่ะ
ค่ะก็เลยพอดีละมาจอบเถอะดิจอบว่ามันเขาสิไปจอบอีหยังหมู่นี่มาจอบอะไรบ่เห็นจักเทียเล่าไปถ้ามาหากินเล่าไปกับน้องสาม
มาแวะ
เออ
อืม
ต่างคนก็ต่างยาก
ค่ะเพิ่นมีผู้สาวว่าน้องสามว่าซั่นเพิ่นนัดน้องสามไว้สามล้อแหมเพิ่นเป็นเป็นคนขายอาหารแหมค่ะ
หาให้ปากไป เออ
โอ้ว่าแม่นน้องสามเป็นแม่ยิ่งสันนี่
เออน้องสามนี่สามล้อ
ภรรยาเพิ่นสิบ่ว่าบ่สันดอกน้องสามข่อยตื่นหมดเนาะ
อืม ถ้าดิ อืม
ใจอยู่ดอก
จอบบ่ได้ก็บ่อยู่จอบบ่ได้ก็บ่อยู่โอ้มื้อนี้ได้โอกาสเด้อว่าเขาไปถ่าย
มื้อนี้มาเห็นเออเขามาเห็นอุปกรณ์เราอยู่นี่ติ
เอ้ยเดี๋ยวมาอืมบัดนี้เป็นที่ของเจอุผ้าแห้งเอาเด้อว่า เห็นรถสามล้อจอดที่รี่อยู่เบ็ดใส่เบ็ดใส่นั่นแหล้ว
เออแต่ก่อนก็เห็นแต่อันหยังล่ะเพิ่นมางวดก่อนเราซื้อหยังก่อน
ใจบุญใจบุญบุญนำโชคกับใจบุญ
เออเออเรามาเราก็สัมภาษณ์ไปแล้วก็ให้ไปก็คนว่ามันแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
จ้า
จะถามหาอยู่ดอกเอาไปจังไดหมดหมู่นั่นซั่นดอก
โอ้หมู่ใดคือเว้าคือเห็ดปวกแท้
หมู่นี่ล่ะ เออหมู่สิบสี่นำกันนี่ล่ะ
โอ้บ่
โอ้หมู่ที่สิบสี่เนาะ
เออ เออไปจังไดคือบ่เห็นมาซั่นเนาะ
บ่เว้าหมู่ๆพวกๆคือยาหากไม้แท้ซั่นเดะ
เอาเสี้ยนน้อยเจ้าก็แขวบ่มีแล้วบ่เดี๋ยวนี้เฮ็ดเลขเก่งหลายจนแขวบ่มีเนาะเจ้าก็ได้ใจแม่นคักแน่
เออมันจังไดบ่มันเฒ่าก่อนคน
ฮะ
เกิดรุ่นเฮาก็ยังออกก่อนอยู่
โอ้
โอ้แขวน่ะ
มาก็มาก่อน โอ้เฮ็ดไว้แล้วบ่ล่ะค่ะ
เป็นหยัง
เลขบาทนี่น่ะ
เออก็ว่ามัน กันกวางไว้แล้วล่ะ
โอ้กันแล้วติ
เออกันไว้แล้ว
กันแล้วกองนำอยู่ติ
อืมกวางพร้อม
โอ้เทิงกันเทิงกอง
มาเที่ยนี้ก็ให้
อืม
ป้าออนำโชคมันมานนำแน่เด้อ เอฟ ซี กำลังรออยู่ว่า เป็นหยังคือบ่ไปตามเซียนน้อยหลักสิบให้แหน่
โอ้บ่
เอากะแม่นตัวเพิ่นคอมเมนต์
โอ้เอฟ ซีวางซั่น
เอากะว่าอั่นตัว
อืม
โอ้มาตามให้แล้วเด้อค่ะบัดนี้
เห็นเห็นแล้วบาดแม่นบ่
เห็นแล้วตัว
แม่น
อ่า
จริงเสียงจริงบ่อนผู้อื่นผู้ไกลเสียงหลังจักหน่อยเด้อค่ะ
น้องสาม
เอฟ ซีเพราะว่าใกล้ถนนเนาะค่ะ
ค่ะ ใกล้ถนนรถแล่นบือบืออยู่
ค่ะ
มื้อรุ่นกันสิมาสัมภาษณ์สิไปติดป้ายว่าให้เบาเสียงหน่อยจะสัมภาษณ์
อืม
เซียนน้อยหลักสิบสิวางสิ
โอ้ อืม
โหดแลนซะจวดจวดอยู่กัน
มื้อนี้มาพ้อหน้าพ้อตากันกับ จังว่าบอก เอฟซี
บ้าน
มาตามแล้วบาดนี้
เออบ้านบ้านเจริญก็ธรรมดาละ
โอ้อยู่เจริญบ่นี่
โอ้บ้านหลักกิโล
เออหลักกิโลก็มีนี่เห็นทาง
โอ้บ่โอ้โอ้อย่าวางซั่นเถอะผู้ลางคนเพิ่นสิว่าเอ้ากูอยู่ในบ้านกูไกลๆผู้นี้ก็ยังมีขอท่อรออยู่คือเก่าแต่ว่าไฟฟ้าไปบ่ฮอดเขาฮอก็สิตัดถนนว่าซั่นเขาว่า
โอ้ บ่แม่นอยู่ในหลืบเนาะ
เอ้าบัดนี้เข้ามาทางตัวเลขตัวเบอร์เฮาเนาะว่าจั่งใดก็ค่ะคือว่าเขาคักเขาแน่แท้
ค่ะ
เออว่าหัน
หลักสิบ
ว่าว่าหันก็
คือเลขเจ็ดแท้
งวดก่อนก็ให้แปดเนาะงวดก่อนๆเนาะ
งวดที่ผ่านมา
เออ
พุ่นบ่
เอองวดว่าหันก็ให้แปดงวดว่าหันก็ให้เจ็ด
อืม เออ
อันนั้นมันเป็นหลักหน่วย
หลักสิบ
หลักสิบคือเจ็ด
บางหันก็เจ็ดเออบางหัน
เจ็ดแปด มันก็กอดข้อกันมาอันนี้
เออกอดมาเหมือนกันบางหันก็ให้หลักสิบก็คือเจ็ดเห็นบ่
กอดมา
งวดก่อนพุ่นให้แปด
มัน
งวดก่อนให้แปด
หันออกแปดสอง
แบบแปดสอง
เออ
จ้า
แต่
บาดนี้กับแนวทางที่ป้าอ๋อนำโชคมาตามนี่ได้ยิน เอฟ ซี บอกว่ามาตามเซียนน้อยหลักสิบให้แน่เด้อว่าซั่น
เออเออเห็นแล้วแม่นบ่บัด
เลขเพิ่นคือเข้าดีโพดดีเดียแถวว่าซั่น
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์มาน่ะ
คือเขาคักเขาแน่แถวว่าซั่น
อืม
แล้วฟันหลักให้เสียบที่รี่บ่ไปไส
เอาวาง วางพันวางหันเนาะวางพันพอดีเฮ็ดได้แล้วก็เจ้าของก็ไปซื้อเลขไปซื้อเลข
ซื้อลอตเตอรี่บ่
เออลอตเตอรี่ซื้อเจ็ดเก้า
โอ
แม่นบ่ล่ะ
้
มันเป็นเพี้ยนหนีไปแต้มเดียว
เจ็ดแปด
เป็นเจ็ดแปดมันบ่น่าสิเป็นเจ็ดแปดจักคำเลยเลขมันหันเนาะ
โอ
เอ้า
้
มันก็ดีปานนั้นตัวมันเฉียดแหม
เออเสียด
อืมใครก็
อืม
มันน่าสิเป๊ะโลดนะแม่นบ่
บ่ถือตัวติ
อืม
ถ้าวิ่งนี่เปี้ยเปี้ยเลยแม่นบ่
วิ่งนี่วานเข้าคุรอบ
โอ
ตามสังเก้ตเบิ่งอยู่
ค่ะ ถ้าสิเอาตัวเดียวติ
ฟังเอาเด้อค่ะเอฟซี
ทั้งไปฝันว่าเจ้าของกลางม่องป่าเขาอากลากจังไดก็เป็นเจ็ดมันสิไปใส่ว่าซั่น
เจ็บคักๆ
ปลามันเจ็ดทั้งแปด
มันเป็นเออทั้งเจ็ดทั้งแปดโอ้ยใส่ม่องไว้ขาวอากลากเนาะ
มันมานำกันเลยค่ะนี่
ค่ะ
แม่นเข้าป่านยังแล้วซั่น
มองกระตาเป็นเลขสี่บ่หรือเลขหยัง
อืม <laughs>
เอาคันสิตีใส่มันถือหมดนี่บาดเลขออกมาเนาะ
หันตัว หันตัว
แต่ว่าอันนี้ให้เน้นๆเลยให้วิ่งเลยมันบ่ค่ะงวดที่แล้ว
อืม เออให้วิ่งวิ่งก็ว่ามัน
วิ่งตัวเดียว
ตามมันวิ่งได้
ฟันไปที่เจ็ด
เออผู้ใดสิมัก
ฟันไปที่เจ็ด
วิ่งก็คือวิ่งได้
อืม
ผู้บ่เมียเนาะ
อืม
มักเรียนมักวิ่ง
อืม
ค่ะ บัดนี้งวดนี้เฮ็ดไว้แล้วไปค่ะ
งวดนี้เฮ็ดได้นี่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วบ่
อืม
เฮ็ดแล้วเป็นใดแหน่งวดนี้
เฮ็ดแล้วมันได้สาม
โอ้ ได้สาม
เออได้สาม
ตัวเดียวโคโลเลยบ่พ่อ
ตัวเดียวนี่คือเป็นตัววิ่งก็ได้ เป็นเลขหลักสิบก็ได้คือสาม
บ่มีรองเลยบ่
ร่องมันก็มีร่องเก้า
บ่ เฮอรองตัดทิ่ม
เออร่องคือร่องห้องวิ่งสามไปก่อน
โอ้
เออคำวิ่งคือสิเป็นเก้าเอาร่องเก้าไว้นำ
ถ้าสองตัวหางเทียมมันก็กอดข้อกันมาแม่นบ่ค่ะ
ตัวร่อง เออแล้วเทียบกอดกันได้เฮาก็บ่แน่นอนแล้วแนวบ่นี้เนาะมันมาแบบได้ทุกแบบ
อืม ของบ่มีฮาก
แนวบ่มีหากเนาะค่ะ
เออมีทุกแบบ
บาดที่นี่งวดนี้ให้วิ่งสาม บัดนี้จับคู่ได้ตัวใดพ่อ
จับคู่เอา
เฮ็ดไว้แล้วว่าซั่นให้เพิ่นโชว์ให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งดู
เอออืมสิบหกสิบหกกันยาเนาะงวดที่มาแม่นบ่
หึ แม่น แม่นค่ะ
เออสิบหกกันยาให้วิ่งสาม
สิบหกกันยาค่ะ
โอ้ ให้วิ่งสาม
เออวิ่งสามล่องเก้า
รองเก้าค่ะ
เออวิ่งสามล่องเก้า
ค่ะ
วิ่งสามล่องเก้ามันจะมีอยู่สามหนึ่งสาม
จับคู่บ่ค่ะ
เออจับคู่ที่จับคู่ให้
จับคู่มีตัวใดแหน่ค่ะพ่อ
สามหนึ่ง
ตัวใดอีก
สามเก้า
สามเก้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามห้า
สามห้า ค่ะ
อ่าคือคือเป็นตัวบน
โอ้ เป็น
โอ้ เป็นบนเลยแม่น
เออ
เป็นดังเทิงเลยใช่
บ่ค่ะ
เออ
ไหม ค่ะ
บน
ค่ะ
แยกน้ำรถขึ้น
ล่องล่องเก้า
พ่อมีเท่านี้บ่
อ่า
ส่วนมากมันมา
คือเก้าเก้าห้า
โอ้เก้าห้าอันนี้เป็นตัวรองมันบ่
ตัวร่องเด้อตัวร่องนี่ เออตัวร่องนี่เก้าห้า
อ๋อนี่คือกันไว้มันบ่ค่ะ
เออตัวกันเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าสาม
โอ้ ตัวกัน โอ้ ตัวกันนี่มีอยู่สามหางมันบ่พ่อ
เออเออเออ
ค่ะ
คือคือเป็นตัววิ่งคือเป็นวิ่งเน้นๆก็คือวิ่งสาม
โอ
การเขาเล่นเลข
้
วิ่ง
วิ่งแม่นบ่
ฟันที่สาม
วิ่ง เออพันสามไปเลย
วันที่สามบนแม่นบ่
ค่ะ
เออสามบน
ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนกับเจ็ดก็คือเป็นบนแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดแปดงวดก่อนงวดฟากกันไปอีก
ค่ะ ฟันแปด
พันแปด
โอ้โฮ
กับบนคือกันเป็นเท่าไหร่
อ๋อ บนก็ มันออกแปดสอง
เออแปดสอง
งวด บน
แต่ว่างวด
อันนี้บ่มีล่างแม่นบ่ค่ะ เลขที่เฮ็ดมานี่
มีล่างนี่คือล่างนี่มาถึงมาล่องนี่ล่องเป็นเลขล่างนี่คือเก้า
โอ
โอ
อืมเลขล่าง้เป็นเก้าเอาจับให้เพิ่นเบิ่งแล้วบ่นี่
ให้
ก็สิให้
นี่จังได
เบิ่ง
เบิ่งตัวเฮ็ดไว้แล้วสิเสี่ยงไว้
อืม เนื้อสิเอาเชียงไว้รถบ่
โอ้ยเนาะ ยกขึ้นอีกแหน่พ่อ
เออ
เออ เฮ็ดไว้คักๆแล้วเสี่ยงไว้ติ
เชียงบ่
นี่เด้อค่ะ เอฟ ซี
อืมอืม
ค่ะ
นี่แหละของพ่อน้อยหลักสิบเซียนน้อยหลักสิบ
เออที่ต้องการแบบใดก็เขียนเบอร์โทรโทรเข้ามาติดต่อคุยกันได้
ค่ะ
เออ
อย่าเอียงไปหลายพ่อน้อยเอามาข้างชื่อเจ้าจังซี่เนี่ย
บ่เพิ่นกำลังอธิบายให้
เออ
เออคือ
เอฟ ซีฟัง
เอาอธิบายก็ได้ค่ะ
เอาจังซี่เอาเอาปากกามาเขียนที่นำบางที่เพิ่นที่อาที่ฮู้เบอร์โทรเฮาจังซี่ปะ
โอ้เบอร์โทรเบอร์โทร
เออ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 เอาเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวสิหาเบอร์
เอาเอาเอา
เบิ่งเด้อพอเด้อ เดี๋ยวหาปากกาให้เด้อ
เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเอฟ
อาจสะดวก
ซีใจเย็นค่ะ
เออสะดวกทั้งหมู่เจ้าสะดวกทั้ง
ค่ะ
เออ
เซียนน้อยก็ได้ลางเที่ยเพิ่นสิติดต่ออีกเพิ่มเติมจังไดก็เออ
บ่ เอาสิบ่อันนั่นบ่สิได้นอนได้หลับบ่
ว่ามันก็
เอาเขียนเบอร์โทรเอาเบอร์โทรมาหั่นเซียนน้อย
รับแน่บ่รับแน่ นี่เบอร์
เดี๋ยว เพราะว่าแนมเบิ่งเลขเพิ่นเข้าทุก
เบอร์นึงอีก
หืมคือหลายเบอร์
งวดค่ะ
มันหลายเบอร์มันสองจิ้มนี่
แท้เด้ บัดนี้มันเลขอีหยังบัด
เลขศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์คือกันบ่
เออเอาไป ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์แปดศูนย์บ่
ศูนย์ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เอ่อแปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ห้า
ห้า
เออ
ศูนย์โอ้แปดศูนย์สามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดห้า
เอามันคือ
ศูนย์เก้าแปดศูนย์สามหนึ่ง
เอา
นี่นี่นี่
อันนี้มันหยังสันบอกนี่
ตัวนี้เบอร์นี่
คนนี้
อันนี้เบอร์ยังล่ะเขาเอิ้นเบอร์เฟซเบอร์สุนี่เบอร์ยังนี่
จากเดียว
เอออันนี้เบอร์
เอาเบอร์โทรศัพท์นั่นล่ะค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นี่
เออเออเบอร์โทรศัพท์นี่เขียนแล้ว
เออเบอร์โทรศัพท์ตัวใต้
โอเค
เออเบอร์โทรอันนึงเฟซอันนึง
ค่ะ ค่ะ
เอาโชว์เบิ่งดูค่ะ
อันนี้ยกขึ้นจักหน่อยค่ะ ยกขึ้นอีก เออ พอแล้วค่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละกำลังงามเลย อันนี้ก็เพิ่นมีเบอร์โทรเนาะ เบอร์โทรเพิ่นก็ศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์สามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดห้าเนาะค่ะ ครบบ่ล่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยอ๋อ
มีเงินค้างยัง
ข่อยเบิ่งเจ้าอ่านดูจั่งใดมันคือสิเพียงจั่งซั้น
เลขหนึ่งขีดทั้งใต้นะคะ
หกหนึ่ง อืม
อันละก็สิฮู้จักว่าเป็นเลขหนึ่งขีดฐานมันน่ะไหมค่ะ
เอาขีดลงโลดก็เป็นเลขหนึ่งคันเลขเจ็ดเราก็ขีดหม้องหนึ่ง
อืม
สิบตัวดิคนสิแม่น
ที่บ้านเดียวกันอยู่บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอามาใส่
โอ้ยเนาะ
<laughs>
นายเด้
เบอร์เอสไลน์
ว่ามันเบอร์โทรศัพท์ใหม่มันมีฮอดสิบเจ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวคู่หมื่นเนาะ
ห่วยต่างประเทศซั้นบ่
โอ้ค่ะ
เออมันเฮ็ดบ่คือกัน
เออ เอาว่าไป อืม ค่ะ ค่ะ เอา
นี่ตามนี้รถว่าไปตามนี้เลย
โอ
โอ้เพิ่นสิเบิ่งดอกแคป
้
เออเออเพิ่นจะเบิ่งแล้ว
หน้าจอไว้เด้อค่ะ
อืม
นี่ล่ะเลขเพิ่นก็ได้
เซียนน้อยหลักสิบงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกหกค่ะ
เออ เออ
วิ่งสามกับเก้าเนาะ
ล่องเก้า วิ่ง
แต่ฟันไปที่สาม
ตาม เออ
จับคู่ให้กับมีสามหนึ่งสามเก้าสามเจ็ดสามห้าห้าเจ็ดส่วนตัวร่องกับสิ
บน เออ
ตัวร่องสิเป็นเลขล่างเนาะพ่อเนาะ
เลขล่าง
เออตัวล็อกเป็นเลขล่าง
โอ้ตัวร่องสิเป็นมีเก้าห้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าสามค่ะเบอร์โทรเพิ่นเบอร์ใดเนาะคือหลายแต่เนาะมีฮอด
ศูนย์เก้า
ตามนี้
สิบเอ็ด
แปด
ตามนี้เลย
ตัว
ศูนย์เก้าแปดศูนย์สามหนึ่งหกเจ็ด เจ็ดห้าค่ะ
บ่แม่น
เบอร์โทร ทางใต้นี่ศูนย์เก้าแปดตัวหัน
หันละ
เอาตัวเทิงพร้อมเนาะตัวเทิง
มันสองอย่าง
อืมอืม
เอาตัวเทิงเสี้ยน
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสามห้าสามแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือศูนย์เก้าแปดศูนย์สามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โทษ
คันอยาก
แคบ
ลงเสีย
ฮู้อีหยังกะ
แคบหน้าจอไว้เด้อ
เออโทษ
อืม
ค่ะ
เออ
เนาะ ค่ะ
เอากระรบกวนพ่อน้อยซ้ำนี่ล่ะเนาะ
ไปตัวได้เลขก็ได้แล้วแหม
เลขก็ได้แล้วขอบคุณพ่อน้อยหลายๆ คันชอบกระจัดคันขัดกระพานเนาะทางช่องให้แนวทาง ผู้ใดมักกระจัดเนาะ
อืม
กระยิบ
แม่นตัวเฮงเฮงปังปังค่ะ
เออเออเออเอาขอฟังรวยๆ
ค่ะ
ให้โชคให้มัน เออให้หมดหมดหนี้หมดทุนสินกัน
ค่ะ
เออโชคมันอยู่กับ ดวงเฮาเนาะ
อยู่กับวาสนาและดวง
เอาวาสนาเฮา
ค่ะ อยู่ที่บุญ
เออ
ค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเสี้ยนน้อยค่
ค่ะ
เออ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ